ช่วงนี้เปลี่ยนงานแล้วปังได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ คือชาวลัคนาราศีมิถุน คุณต้องทราบว่าเวลานี้เป็นรอยต่อของการเปลี่ยนแปลง นับตั้งแต่เมษายนปี 2567 จนถึง 12 พฤษภาคมปีนี้ ดาวการงานของชาวราศีมิถุนจรเข้าเรือนวินาศมันคือจุดเปลี่ยน มันคือทางตันของทางเดิม วินาศแปลว่าเปลี่ยนแปลงกรรมะจรวินาศงานเป็นวินาศจร แปลว่าสภาพเดิมๆไปไม่ได้ ไปไม่ดีเหมือนเดิม ดังนั้นคุณอาจจะเปลี่ยนงาน หรือเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนยุทธศาสตร์ เปลี่ยนแพคเกจจิ้งเปลี่ยนแนวทาง เปลี่ยนจากระบบที่เคยทำเคยมีเคยเป็น อย่าไปยึดติด อย่าติดกับดักของความสำเร็จในอดีตมันจะไปไม่ได้ ประกอบกับในเวลานี้เลย ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวตัวแทนของความกล้า กล้าคิดกล้าตัดสินใจ เด็ดขาดที่จะเปลี่ยนแปลง เป็นจุดที่ดีมากตั้งแต่ 25 มกราคมที่ผ่านมาจนถึงประมาณกลางๆพฤษภาที่จะถึงนี้ ก็ตรงช่วงนี้แหละ เป็นห่วงช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง จึงจะนำไปสู่ผลดีในดวงชะตาสำหรับในเรื่องการงานครับ เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้เปลี่ยนงานแล้วปังได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ